คอมมิวนิสต์นะฮะข้อหนึ่ง
ก็คือทุกคนเท่าเทียมกันอันนี้คอมมิวนิสต์นะคะ
โอเค ครับผม
คอมมิวนิสต์ข้อสองก็คือไม่มีคนอดอยากครับ
ข้อที่สามก็คือไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไรทั้งสิ้นทรัพย์สินเนี่ยเป็นของรัฐบาลทั้งหมดนะฮะ
ข้อที่สี่ไม่มีศาสนาค่ะ
ไม่ศาสนาคือศาสนาเนี่ยมันจะทำให้คนเกิดความเชื่อแล้วมันจะยากต่อการที่ผู้นำเผด็จการสร้างความเชื่อ
ทุกท่านรู้ไหมว่าระบอบ ปกครอง ที่เทียบเท่า เท่าเทียมกันมากที่สุด ในโลกนี้ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยนะครับ แต่เป็นระบอบคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านนะครับผม วันนี้เรา คลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องระบอบคอมมิวนิสต์นะครับผม พี่ๆน้องๆทุกท่านคิดยังไงนะครับผมจุดพูดเรื่อง พี่น้อง ชาว รัฐฉานเชียงตุงกันก่อนนะครับผมที่ เขาจะมารวมประเทศของเรานะครับผมมารวม เป็นผืนแผ่นดินเดียวกันนะครับผม ผมเพิ่งรู้นะครับผมพี่ๆเพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่า ระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ยคือ เป็นระบอบที่ เท่าเทียม เสมอภาคที่สุดในโลกนะครับผม คือระบบคอมมิวนิสต์นี่ ไม่มีคนจน ไม่มีคนรวยนะครับเสมอภาคกันนะครับผม ทุกคนจะเท่าเทียมกันนะครับผม ไม่มีคนอดอยากนะครับผม หนึ่งทุกคนเท่าเทียมกันนะครับผมสอง ไม่มีคนอดอยากนะครับผมก็จะมีอยู่มีกินกัน ทั่วทุกคนนะครับ ทรัพย์สินไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับเป็นของรัฐบาลทั้งหมดนะครับผม ข้อ3นะครับ ข้อ4ไม่มีศาสนานะครับผม จะสร้าง เพราะว่าศาสนานี้ จะสร้างความเชื่อนะครับผมให้กับประชาชนนะครับ เดี๋ยวประชาชนจะไปเชื่อ มีความเชื่อทางศาสนาแล้วก็จะไม่เชื่อผู้นำนั่นเองนะครับอันนี้คือความคิดของเขานะครับ ปัจจุบันนี้ก็ ประเทศคอมมิวนิสต์นี้ก็เหลืออยู่5ประเทศนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ไม่รู้ว่า จะมีเยอะกว่านี้ไหมนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆน้องๆรู้ หรือทราบก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม เรามาพูดคุยกันต่อนะครับผม ทุกคนเท่าเทียมกันจริงหรือครับผมเขาระบบคอมมิวนิสต์ ผมเห็น อ๋อลืมไปนะครับผมก็ ประเทศที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ 100% ก็จะเป็นเกาหลีนะครับผมเกาหลีเหนือนะครับผม ที่เขา ปกครองระบอบนี้ 100% นะครับผม ทุกคนเท่าเทียมกัน จริงหรือครับผมไม่เห็นว่าเกาหลีเหนือ จะเท่าเทียมกันเลยนะครับเห็นมีผู้นำนั่นแหละครับอยู่ดีมีสุขนะครับ คิมจองอึนนะครับผม <coughs> ไม่มีคนอดอยากจริงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวจะหาคลิป คนเกาหลีเหนือมาให้ดูให้ชมกันนะครับว่า เขาอยู่ดีกินดีขนาดไหนนะครับผม ทรัพย์สินไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับเป็นของรัฐบาลหมดนะครับผม สุดยอดเลยนะครับผม ก็ คิมจองอึนก็เป็น ประธานาธิบดีทั้งชาตินะครับ เป็นชาตินี้แล้วก็ ตัวเองเสียชีวิตก็ จะส่งต่อมอบให้ ลูก หรือว่าหลานนะครับถ้าไม่มีลูก ก็มอบให้เครือญาติกันต่อนะครับ เขามีการอย่าง เวียดนามนะครับผมที่อ้อมแอมกับเราก็จะมีเวียดนาม มีประเทศลาวนะครับผม ประเทศจีนนะครับผม ไอ้ที่ เรียกว่า สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับผม นั้นก็คือ อันนี้เขามีการเลือกตั้งนะครับผมแต่ว่าไม่มีฝ่ายค้าน ก็ลงเลือกตั้งได้คนเดียวนะครับผมก็คือผู้นำนั่นแหละลง เป็นพิธีเฉยๆนะครับผมว่าโอ้โห ไม่น่าเลยนะครับผม ก็จะมี5ประเทศเท่านั้นนะครับพี่ๆน้องๆเหลืออีกไม่เยอะแล้วนะครับ เพราะว่า ในโลกเรานี้มีตั้ง100กว่า200ประเทศนะครับผม ก็เหลือแต่เหลือประเทศ คอมมิวนิสต์เนี่ยแค่หยิบมือเดียวนะครับผม แต่ว่า จะมีประเทศใหญ่ๆเนาะกว้างขวางนะครับผมเหมือนกับจีนเหมือนกับรัสเซียนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าพันธมิตรนะผมว่า สหรัฐนำโดยสหรัฐอเมริกาเนี่ย เรารวมตัวกันจัดการนะครับ จัดการ ทำสงคราม เป็นครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับรวมตัวกันนะครับผมจัดการ ประเทศที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์นี่ ให้สิ้นซากไป ก็คงจะดีนะครับผม ผมได้ดูคลิป ทางคนเกาหลีเหนือนะครับผม เขาไม่ได้อยู่ดีกินดีหรอกครับ เขาอยากจะหนีนะครับ เกาหลีเหนือประชาชนของเขานะครับ แต่ว่าหนีไม่ได้นะครับ พวกนี้ ถ้าท่านหนีไปได้คนเดียวเนี่ย ญาติพี่น้องของท่านเนี่ย ที่อยู่ในประเทศเนี่ยจะเดือดร้อนนะครับ เขาจะถูกจัดการนะครับ ถ้าเราจะหนีเราก็ต้องหนีไปทั้งครอบครัวนะครับ แต่ว่ามันก็หนีไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนเยอะนะครับ เราจะพาปู่ย่าตายายทั้งลูกเต้า เล็กเด็กเล็ก เด็กแดง ไปหนีไปเนี่ยมันก็ไม่ไหวใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ทหารนะครับ อยู่ทั่ว อยู่รอบชายแดนเลยนะครับ น่าสงสารนะครับผม เหมือนกับประเทศที่ใกล้เคียงกับเรานะครับ เหมือน กัมพูชาเขมรอย่างเงี้ยครับ ผมถามว่า มีกินมีใช้สบายไหมครับ ประเทศลาว ที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์นะครับ จึงไม่น่านะครับผมว่าไม่น่าเป็นไปได้นะครับ ที่ระบอบคอมมิวนิสต์ จะมีแต่คนรวยเท่าเทียมกันนะครับผม ทุกคนเสมอภาคนะครับผม เอาไปเอามาผู้นำก็เห็นแก่ตัวอยู่ดีแหละครับ ผมว่า เป็นนายกอยู่นั่นนะครับ เหมือนกับฮุนเซนนะครับ เป็นนายกอยู่ทั้งปีทั้งชาติ ตัวเอง เกษียณนะครับ ตัวเองไม่ไหวก็ยกให้ลูกนะครับผม แล้วก็ความเจริญก็ไม่มีนะครับ ถ้าอยู่แล้ว เจริญรุ่งเรืองประชาชน มีอยู่มีกิน ก็ ไม่มีใครว่านะครับ แต่อันนี้ อดๆอยากๆนะครับ ประเทศจีนนี่ก็ ไม่ใช่ว่า จะไม่ลำบากนะครับ แต่ว่าทำไมเขาไม่ลุกขึ้นก็ไม่รู้นะครับ ก็คือ ต้องมันถูกกีดกันนะครับ เรื่องโลกโซเชียลก็ ถูกกีดกันอยู่นะครับผม พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆคิดกันยังไงครับผม กับเรื่องนี้นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันต่อนะครับผมแล้วก็ มาพูดคุยกันนะครับผมมาคอมเมนต์นะครับผม ในช่องของอสูรกายสายล่านะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 27 นะครับผมวันทำคลิปนะครับผม อสูรกายก็จะกลับต่างจังหวัดนะครับผมกลับบ้านต่างจังหวัดพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เดินทางกลับต่างจังหวัดก็ขอให้ เดินทาง โดยสวัสดิภาพนะครับเดินทางโดยปลอดภัยนะครับผม การดื่มก็ ดื่มให้น้อยๆดื่มอย่าขับกันแล้วกันนะครับถ้าดื่มนี่ ก็ขอให้ดื่มอยู่บ้านนะครับผม เราหลีกเลี่ยงกันไม่ได้นะครับผมการดื่ม อสูรกายก็ดื่มเหมือนกันครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมคลิปแล้วก็มาพูดมาคุยมาคอมเมนต์กันนะครับผมเรื่อง คอมมิวนิสต์ เสมอภาคเทียมกัน ประชาชน ทุกคนไม่อดอยาก ดีกว่าประชาธิปไตยจริงหรือไม่นะครับผม มาพูดมาคุยกันยังไงก็ขอขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
เป็นคอมมิวนิสต์ยังคงเหลืออยู่
ค่ะ
จริงๆแล้วคอมมิวนิสต์เนี่ยกับเผด็จการเนี่ยต่างกันนะครับผมแนวคิดคอมมิวนิสต์เนี่ยให้เรานึกถึงเมืองที่เป็นแบบเมืองในอุดมคติทุกคนเท่าเทียมกันก็คือไม่มีคนจน ไม่มีคนรวย
ไม่มีคนรวย
ไม่มีใครเป็นทรัพย์สินส่วนใดส่วนหนึ่งทุกคนเท่ากันหมดสมัยก่อนนะมันจะมีคนที่ชนชั้นกรรมาชีพอะคือคนจนก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเราแม่งลำบากจังวะอะไรเงี้ย
อืม
เสร็จปั๊บก็อยากจะมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นอยากให้มันเท่าเทียมกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยเป็นฐานเสียงส่วนใหญ่ลัทธิเนี้ยมันมาจากลัทธิคาร์มาร์กซ์คือคนที่เขียนลัทธิเนี้ยเป็นคนเยอรมัน
ประมาณ
คือให้ทุกคนเท่าเทียมกันเพราะเขามองว่าการที่มีแบบนายทุนอย่างเงี้ยมันจะทำให้ระบบอ่ะมันเกิดความแตกแยกกัน
อืม ความเหลื่อมล้ำใช่
ความเหลื่อมล้ำกันเขาก็เลยคิดลัทธินี้ขึ้นมาว่าถ้าเกิดคนทุกคนเท่าเทียมมันก็คงจะดีพอมันเกิดการที่แบบว่าทำให้ทุกคนแบบเท่าเทียมกันผู้ใช้แรงงานอ่ะ
อืม
ความรู้เขาน้อย
ค่ะ
เขาไม่ได้เข้าใจถึงโครงสร้างของลัทธิเนี้ยอย่างถ่องแท้เท่าไหร่
ค่ะ
แต่เขาพร้อมสนับสนุนถ้าใครทำให้วิถีชีวิตเขาดีขึ้นได้
อ่า
อืม
ก็จะเกิดการที่แบบหาผู้นำขึ้นไปปฏิวัติพอสามารถปฏิวัติได้แล้ว
ค่ะ อ่าฮะ
มันก็จะกลายเป็นเผด็จการดื้อๆเพราะอำนาจอยู่ในมือเขาแล้วไง
อำนาจมันหอมหวน
พออำนาจอยู่ในมือเขาแล้ว ใช่
หอมหวนใช่
มันหอมหวนใช่ก็จะกลายเป็นเผด็จการซะส่วนใหญ่นะครับผมผู้นำคนนี้มีสิทธิ์ใช้อำนาจได้เต็มที่เลยไม่ต้องฟังเสียงใครทั้งนั้นออกกฎหมายมาแล้วก็จะใช้กฎหมายนั้นให้ได้เต็มที่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเผด็จการเนี่ยเขาจะใช้เวลาปราบจลาจลภายในประเทศคือจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ทำไม
ระบบเผด็จการเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยโรมันแล้ว
ครับ
จะอยู่ทั้งหมด7ปีพอ 7ปีเสร็จปั๊บปราบปรามทุกอย่างหมดแล้วก็จะต้องลงจากอำนาจ
อืม
ถ้า7 ปีแล้วไม่ลงนี่ได้ไหม
7 ปีแล้วไม่ลงนี่ก็
ก็ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเลยครับผมคราวนี้เราก็จะมาดูกันว่าคอมมิวนิสต์กับเผด็จการต่างกันยังไงครับอันนี้คือคอมมิวนิสต์นะฮะข้อหนึ่ง
ก็คือทุกคนเท่าเทียมกันอันนี้คอมมิวนิสต์นะคะ
โอเค ครับผม
คอมมิวนิสต์ข้อสองก็คือไม่มีคนอดอยากครับ
ข้อที่3ก็คือไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไรทั้งสิ้นทรัพย์สินเนี่ยเป็นของรัฐบาลทั้งหมดนะฮะ
อ่าฮะ
ข้อที่สี่ไม่มีศาสนาค่ะ
ไม่ศาสนาคือศาสนาเนี่ยมันจะทำให้คนเกิดความเชื่อแล้วมันจะยากต่อการที่ผู้นำเผด็จการสร้างความเชื่อไม่มีสถาบันทางสังคม ไม่มีชนชั้นทางสังคม
ไม่มีรัฐและไม่มีรัฐบาล
ไม่มีรัฐบาล
ใช่
อันนี้คือเผด็จการนะ
ครับ
อำนาจอย่างที่บอกคือข้อแรกคืออำนาจอยู่ที่คนกลุ่มเดียว ไม่จำเป็นต้องฟังเสียงประชาชน
คือ อืม
แสดงออกมาไม่ได้ใช่
ใช่
สื่อก็ถูกควบคุม
ควบคุมกำจัดคนเห็นต่าง ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยในคอมมิวนิสต์มันก็จะมีคอมมิวนิสต์ลูกผสมด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่นจีน ถ้าใครไปจีนอ่ะไม่สามารถเข้าโซเชียลมีเดียหลายแพลตฟอร์มเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรบ้างในแต่ละประเทศเนี่ยที่มันไม่เหมือนประเทศไหนบนโลกเลยประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยมีกี่ประเทศบ้างครับ
ค่ะ อืม
ตอนนี้มี5ประเทศค่ะที่เป็นคอมมิวนิสต์แต่ถ้าจะให้เป็นคอมมิวนิสต์100%ตอนนี้มีแค่เกาหลีเหนือประเทศเดียวค่ะ
เกาหลีเหนือนี่คือคอมมิวนิสต์100%เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมก็คือเมืองในอุดมคติ
ใช่ทุกคนเท่าเทียมกันหมด
เท่าเทียมกันจริง
ด้วยความที่เขาเป็นประเทศปิดเนี่ยบางทีคนในประเทศอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าหนึ่งคือสถานีโทรทัศน์มีกี่ช่อง
ๆสามช่อง
สามช่องที่เสนออะไรบ้าง
ก็เสนอแต่ข่าวของเขาอะค่ะ
หนึ่งคือข่าวสองสารคดีนะครับสามคือเชิดชูท่านผู้นำ อินเทอร์เน็ตนะเขาใช้เป็นอินทราเน็ตคืออยู่กันภายในประเทศ การค้าขายเนี่ยมันเป็นการจ้างหมดเลย ไม่มีใครเป็นเจ้าของธุรกิจ ทรงผมนี่เขา ห้ามออกแบบทรงผมเอง
เขาจะมีชาร์ตเลยเป็น
ผู้หญิง20ทรงผู้ชาย20ทรง
อ่า อ่า
ต้องตัดแบบนี้เท่านั้น
ตรงเท่านี้เท่านั้น
ถ้าไม่ทำตามจะเป็นไงครับ
มันมีตำรวจครับผมเขาเรียกตำรวจตรวจทรงผมครับผมเหมือนสหฮะจริงๆอันนี้ผมไม่ได้ผมเอาจากข้อมูลมาจริงๆเลย ส่วนใหญ่คนที่ถูกจับจะเป็นพวกวัยรุ่น
ไม่
เกาหลีใต้เนี่ยเขาจะส่งเป็นบอลลูนขึ้นไปแล้วก็ในนั้นน่ะจะมีหนังมีเพลง แม้กระทั่งขนมก็มีนะเพื่อให้ทางฝั่งนู้นนะรู้ว่าเฮ้ยฝั่งเนี้ยเขาไปกันถึงไหนแล้ว
อ่า อืม
นี่เขาไม่เคืองกันเหรอประเทศ
ใช่ โอ้ยเครื่องมันเป็นจุดที่แบบ
มัน
sensitive มากจุดเนี้ย ผมเคยไปด้วย จุด checkpoint เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นห้องที่เขาใช้คุยกันระหว่างประธานาธิบดีเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้
อืม
เป็นพรมแดนไร้ซึ่งการครอบครองเขตที่แบบคุยทางทหารนะ สามารถที่เข้าไปได้นักท่องเที่ยวก็เข้าไปได้นะ ตรงเนี้ยเมื่อก่อนเขาจะ ให้ครอบครัวระหว่างคนเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้อะ
มาเจอกัน
ที่พรากกันมาเจอกันใช่
อืม
พอเจอกันเสร็จปั๊บอะพอครบเวลาก็จะแยกย้ายต่างคนก็ต่างร้องไห้
เออน่าเศร้าอ่ะ
ใช่ คือเราก็บอกว่าเหตุการณ์พวกนี้มันจะเลือนหายไปเรื่อยๆ เพราะว่า generation คนมันจะห่าง พอมันห่างแล้วมันก็จะไม่เกิดการสนิทสนมเหมือนเดิมแล้ว
ล้มหายตายจากกันไป
อาจจะมีแต่คนยุคเก่าๆเนาะที่แบบปีหนึ่งเขาจะมีวันหนึ่งป่ะให้มาเจอ
ใช่ ใช่ ปีหนึ่งหนึ่งวันใช่ อะไรอีกครับที่เกาหลีเหนือมีแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบไม่เหมือนที่อื่น เกณฑ์ทหาร10
อ่ะ
ปี เป็นเกณฑ์ทหารที่ยาวนานที่สุดในโลกนะครับ คนเกาหลีเหนือเกณฑ์ตั้งแต่อายุ17นะฮะ แล้วก็เข้ากรมใช้เวลาเข้ากรมเป็นเวลา10 ปี แต่ผู้หญิงเนี่ยจะเกณฑ์แบบการสุ่ม
จับใบแดงเอ็มใบดำ
พอเวลาได้ใบแดงปั๊บเข้าไปเลย7 ปี
อือหื
อ่า มันเลยเป็นการเกณฑ์ทหารที่ระยะเวลายาวนานที่สุดในโลกนะครับ อีกอย่างหนึงคือไทม์ไลน์ของเกาหลีเหนือเนี่ยช้ากว่าเกาหลีใต้ครึ่งชั่วโมงทั้งที่เป็นประเทศเดียวกันนะ อีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือคิมอิลซองคือผู้นำคนแรกของเกาหลีเหนือ เป็นประธานาธิบดีตลอดกาลไม่มีใครล้มล้างได้ เริ่มนับเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเป็นปีที่1เนี่ยก็คือในปี 1912 พอเขาเริ่มเป็นประธานาธิบดีอ่ะสิ่งที่เขาทำคือปฏิทินเขาใช้วันนั้นเป็นวันที่1เลย
กำหนดขึ้นมาใหม่เลย
ก็คือวันที่หนึ่งของเกาหลีวันที่หนึ่งของประเทศเนี้ยก็คือวันที่เขาขึ้นครอง
กำหนดขึ้นมาใหม่ ใช่ ก็คือเป็น วันที่เขาขึ้นครองจะเรียกว่าปฏิทินชูเช่อีกอย่างก็คือกัญชา
เราจะเห็นได้ตามข้างทางเลยนะได้ยินว่าทหารอะเริ่มสูบกัญชา
อ่า เริ่มสูบกัญชา
เวลามีการเลือกตั้งอ่ะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้สมัครอ่ะเพียงคนเดียวนะ
เลือกเป็นวิธี
เอาเป็นพิธี
คือหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะว่าประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบเกาหลีเหนือหรือไม่ว่าจะเป็นลาวมีชื่อว่าอะไร
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนค่ะ
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชา
ประชาธิปไตย
ใช่ประชาธิปไตยนะสาธารณรัฐประชาธิปไตยเกาหลีเหนือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแต่ทำไมถึงเป็นคอมมิวนิสต์เพราะเขามีระบบเลือกตั้งแต่การเลือกตั้งของเขาเนี่ยไม่มีคู่แข่งเป็นเหมือนแบบเราเล่นเกมแล้วโกงเกมอะแล้วเราชนะทุกครั้งคือ100%เหมือนเวลาเลือกตั้งท่านผู้นำ
ประชา ใช่
ครับ
ทุกคนเลือกท่านคิมจองอึน100%เป็นเมืองในอุดมคติแล้วก็ในเมืองเนี้ยจริงๆแล้วก็มีเกิร์ลกรุ๊ปนะฮะเกิร์ลกรุ๊ปชื่อโมรังบอง
โมรังบอง
สมาชิกทุกคนเนี่ยท่านผู้นำจะต้องเป็นคนเลือกเอง
เกาหลีเหนือเนี่ยเขาจะสตาร์ฟคือเพลงเนี่ยก็จะเป็นเพลงแบบอารีดังอะไรอย่างเงี้ยพอประเทศเป็นคอมมิวนิสต์นะมันก็เกิดการสตาร์ฟไว้แบบนั้นเนื่องจากโคคาโคล่าเนี่ยคว่ำบาตรประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์ก็เลยไม่ทำธุรกิจกับสองประเทศ
ค่ะ ค่ะ
คืออะไรรู้ไหมฮะ
เกาหลีเหนือ
กับคิวบา
เหนือ
เพราะฉะนั้นเกาหลีเหนือเนี่ยก็เลยคิดค้นโค้กมาในแบบฉบับของตัวเอง
สูตรของตัวเอง
ถูกต้องเป็นโคคาโคล่าผสมแบบโดยเฉพาะมีความหวานมีความอะไรขึ้นมาเพื่อ ใช้ภายในประเทศเป็นอีกประเทศที่ผมอยากไปอย่างเงี้ยนะฮะคือเกาหลีเหนือเนี่ยเวลาไปเนี่ยรู้สึกว่าจะไปลงที่ปักกิ่งจะมีเที่ยวบินคือเที่ยวบินเดียวคือบินจากปักกิ่งไปเกาหลีเมื่อก่อนนะเขาจะยึดนะจะยึดโทรศัพท์อะไรไปที่สนามบินเลยแล้วเวลาไปเนี่ยคือตอนนั้นนะผมหาข้อมูลว่าตอนนั้นผมอยู่ปักกิ่งแล้วผมสนใจว่าผมอยากไปมากเลยมันจะมีเที่ยวบินสายการบินเขาด้วยเป็นสายการบินกอโยมั้งคอโยแอร์ที่ผมจำไม่ผิดนะเป็นของเกาหลีเหนือขึ้นไปแล้วมันจะมีหนังสือพิมพ์มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับท่านผู้นำหมดเลยคือมันเป็นด้วยความที่เป็นประเทศปิดคือเวลาไปเนี่ยมันก็จะต้องแบบยึดโทรศัพท์กล้องเวลาออกมาก็ต้องมาตรวจสิ่งที่เขาจะตรวจคือภาพท่านผู้นำที่ถ่ายอะคอหายหรือเปล่า
อยากไปเหมือนกัน คือต้องเป็นภาพที่เต็มเต็ม่
เต็มตัวหรือเปล่าใช เขาจะต้องเป็นภาพที่เต็มตัวเท่านั้นแล้วเขาจะมีสายสืบอยู่ทั้งประเทศเลยนะฮะเวลากลางคืนเขาก็ห้ามออกไปเดินเองนะต้องไปกับไกด์เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
เวลาคนขี่จักรยานผ่านอะไรเงี้ยก็คือต้องหยุดจักรยานแล้วก็จูง ก็ผ่านรูป
เหมือนให้ความเคารพอะไรเงี้ยเหรอ
ให้ความเคารพ
ใช่ใช่คือต้องทำความเคารพรูปท่านผู้นำโบไม่แน่ใจว่าเคารพแบบไหนไหว้หรืออะไรแต่ว่าคือเป็นสิ่งที่ต้องทำเลยอะถ้าไม่ทำคือผิดกฎหมาย
เหมือนอย่างว่าการผิดกฎหมายเนี่ยมันจะมีหลายอย่างเช่นอย่างเกงยีนก็ผิดกฎหมาย
อืม
วัฒนธรรมตะวันตกก็ผิดกฎหมายแล้วการผิดกฎหมายเนี่ยมันก็จะมีเลเวลของการผิดกฎหมายอยู่
ค่ะ
ค่าร้ายแรงที่สุดนะคือการดูสื่อจากเกาหลีใต้อะการลงโทษคือมันไม่ได้ลงโทษแค่คนที่ดูนะครับมันย้อนหลังไปนะสามชั่วโคตร
ใช่ สามรุ่น
อ๋อ
สามรุ่นนะฮะ
คือรุ่นพ่อรุ่นอะไรอย่างงี้ก็จะโดนไปด้วย
ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นลูกรุ่นตัวเองแล้วก็รุ่นพ่อแต่เขากำหนดมาแล้วว่าสามรุ่นที่จะโดนทำโทษแล้วในอดีตก็คือมีนักเตะนะฮะเกาหลีเหนือนะฮะที่ไปแข่งโอลิมปิกนะฮะแล้วนักเตะไม่กลับประเทศนะฮะแล้วคราวนี้คนที่โดนทำโทษเนี่ยก็จะ
ใช่ สาม ลี้ภัย ก็คือคนที่
เป็นครอบครัวที่อยู่ใช่ ก็คืออันนี้ก็จะ